สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันเยอะๆก็แล้วกัน แล้วก็ติดตามเจ๊ดำและทีมงานง่ายๆ โดยการกด subscribe กด follow ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะยี่ไหรอดอ้าวเริ่มต้นเช้าวันจันทร์ด้วยรอยยิ้มที่สดใสของหลายๆคนยกเว้นเจ๊ดำกันแล้วกันนะจ๊ะโอ้โหยูไนเต็ดทำเรื่องอีกแล้ววันหนึ่งฉันโดนเจ้าป่าเออเรียบร้อยไปนะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะจ๊ะเอ้าไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะ ไปเริ่มมาที่ฟุตบอลซูเปอร์ลีกของยุรนันท์ช้างเฮ้แซมเบียนะจ๊ะ เมื่อคืนทางด้านของ Forest Ranger ก็แพ้มูฟูริล่าไป ศูนย์หนึ่ง ต่อกันที่พรีเมียร์ลีกของแอฟริกาใต้นี่พี่หลวงเมื่อคืนนี้โปโลกวาเน่ซิตี้นี่ก็เปิดบ้านชนะไกเซอร์ชีไป สองศูนย์ ร้อยพรีเมียร์ชิพของน้องแม่ขี้เมาอย่างน้ำมีเบียร์เฮ้น้ำมีเบียร์นะจ๊ะ เมื่อคืนบลูวอเตอร์นะก็เปิดบ้านเราชนะ เค เค พาเลตไป สองศูนย์ ไทยลีกนัดตกค้างนะจ๊ะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเนี่ยถล่มราชบุรีไปยับเยินเลย หกศูนย์ ดีนะไม่เจ็ด อีนี่มาต่อกันที่ฟอร์อินเดียซูเปอร์ลีกนะจ๊ะยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวหนึ่งคู่เมื่อวานนะจ๊ะนอร์ทอีสต์ยูไนเต็ดนะจ๊ะเปิดบ้านนะแพ้ให้กับโมฮุนบาการไปศูนย์ประตูต่อสองนะจ๊ะคาบ้านเลยนะจ๊ะยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวไปดูฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบสี่ กันบ้างแล้วกันเมื่อวานนี้กัมพูชานะจ๊ะก็เสมอกับมาเลเซียไปสองต่อสองอีกหนึ่งคู่นะติมอร์เลสเตก็แพ้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราไปยับเยินเลยศูนย์ประตูต่อสิบนั่นเองนะจ๊ะคอบอลคอช้างคอเดียวกันเยี่ยมบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อวานวอล์ฟบวกก็ชนะไมล์ศูนย์ห้าไปสี่ต่อสามนะจ๊ะเกาโชสไรเตอรี่นะฟิอเรนติน่าชนะกายารี หนึ่งศูนย์ เวโรนาแพ้เอมโปลี หนึ่งสี่ แล้วก็เวเนเซียเสมอโคโมไป สองสอง ลาลิกาสเปนนะจ๊ะเลกาเนสแพ้เรอัลโซเซดาด ศูนย์สาม นะแอตเลติกบิลเบาก็ชนะบียาร์เรอัลเรือดำน้ำสีเหลืองของลุงป้อมไป สองศูนย์ ปิดท้ายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะเมื่อวานนี้สี่คู่นะโอ้โหลอนดอนดาร์บี้แมตช์ฟูลแลมก็เสมอกับไอ้บุญใหญ่แฟนพเนียงไปหนึ่งต่อหนึ่งอิปสวิชทาวน์ม้าขาวนะจ๊ะนำก่อนแท้ๆสุดท้ายโดนพลิกกลับมานะก็เปิดบ้านแพ้ให้กับบอร์นมัธไป หนึ่งสอง เลสเตอร์ซิตี้ของพี่รุธฟานิสรอยนี่โอ้โหโดนไบรตันบุกมานำ สองศูนย์ นะสุดท้ายฮึดกลับมาตีเสมอได้ สองสอง นะจ๊ะในช่วงท้ายเกมเลยก็ถือเป็นรุธ time คู่แข่งกับเฟอร์กี้ time <laughs> ตามมามาติดๆเลยแล้วก็คู่ดึกเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกหนึ่งคู่นะจ๊ะโอ้โหทอตแนมฮอตสเปอร์พักพลังประชาไก่หรือว่าสเปอร์ซี่สเปอร์สเปอร์นำเขา สองศูนย์ ปิดเกมไม่ได้สุดท้ายพ่ายคาบ้านให้กับฐานอากาศรักเชลซีไป สามต่อสี่ สนุกจริงเกมนี้นะแต่แฟนสเปอร์คงไม่มันด้วยนะอันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้ไปดูข่าวคราววงการลูกหนังโลกกันบ้างแล้วกันนะพวกแกนะเมื่อวานนี้ breaking news ที่ออกมาเมื่อตอนค่ำๆเนี่ยนะก็เป็นเรื่องราวของพี่แดนเอ อแดนบุรีรัมย์ที่เล่นตลกเลย <laughs> ไม่ใช่แดนวรเวทที่ ดี ทู บี ไม่ใช่แดนแอชเวิร์ธนั่นเองนะจ๊ะผู้อำนวยการกีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งต้องใช้คำว่าเป็นอดีตไปเรียบร้อยเมื่อวาน Breaking News ทุกสื่อพาดหัวกันเลยว่าแดนแอชเวิร์ธเนี่ยนะออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยหลังจากเริ่มงานมาแค่ ห้า เดือนเท่านั้นเองนะโดยเจ้าตัวเริ่มงานกับยูไนเต็ดเนี่ยหลังจากที่ย้ายจากนิวคาสเซิลมาตอนนั้นเนี่ยหนึ่งกรกฎาคมก็เบรกก็พักไปจ่ายค่าชดเชยไปบางสื่อก็บอกว่าอ่าสามล้านบางสื่อก็บอกสองล้านปอนด์ก็ว่าไปเนาะสุดท้ายได้ตัวมาเริ่มงานไปกลายเป็นว่าล่าสุดเนี่ยยูไนเต็ดก็แถลงการผ่านเว็บไซต์สโมสรแล้วก็สื่อหลักของสโมสรเรียบร้อยบอกว่าตกลงให้แดนแอชเวิร์ธเนี่ยออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรเรียบร้อยนะจ๊ะโดยเขาบอกแบบนี้ก็ว่าหลังจากการเตะเกมที่แพ้คาบ้านกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะแอชเวิร์ธเข้าประชุมกับโอมาเบราดา ซี อี โอ ของทีมและระบุเพิ่มเติมด้วยนะรายงานบอกว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยเจ้าของ Ineos เนี่ยนะเป็นคงสังคังเลยนะที่ตัดสินใจหนนี้แล้วก็เลือกให้แดนแอชเวิร์ธเนี่ยออกจากตำแหน่งผอ.กีฬาของสโมสรไปนั่นเองนะโดยแถลงการเนี่ยบอกว่าเป็นการยกเลิกสัญญาโดยเห็นพ้องต้องกันทั้งสองฝ่ายซึ่งจริงแล้วไม่ใช่หรอกจริงแล้วมันคือสโมสรเนี่ยต้องการให้แดนแอชเวิร์ธเนี่ยออกก็เลยออกแถลงการแล้วก็เจรจากันแบบนั้นนะแถลงการสั้นๆบอกว่าแดนแอชเวิร์ธจะออกจากตำแหน่งผอ.กีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันเออซึ่งเจ๊ดำไม่เชื่อเป็นแบบนั้นนะเชื่อมันต้องมีเหตุอะไรว่าเดี๋ยวจะตามมาให้ก็แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะเขาบอกว่าหน้าที่ของแดนแอชเวิร์ธก่อนหน้านี้คือดูแลผลงานของทีมนะการซื้อขายผู้เล่นบริหารงานด้านฟุตบอลทั้งหมดนะส่วนเจสันวิลค็อกที่เป็นผอ.เทคนิคเนี่ยก็ต้องคอยทำรายงานเพื่อส่งให้แอชเวิร์ธแล้วก็แอชเวิร์ธก็จะทำเรื่องประชุมกับโอมาเบราดาแล้วก็บอร์ดบริหารระดับสูงของเซอร์จิมแรดคลิฟนั่นเองนะแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าทำงานได้แค่ ห้า เดือนก็แยกย้ายสลายโตกับแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเรื่องนี้เจ๊ดำบอกเลยนะมีเงื่อนงำแน่นอนเพียงว่าตอนนี้ถ้าให้วิเคราะห์ในมุมเจ๊ดำเจ๊ดำเชื่อว่ามันเป็นเรื่องภายในที่เราเนี่ยรู้กันก่อนหน้านี้นั่นคืออะไรรู้ไหมก่อนหน้านี้เนี่ยเอริกเทนฮากอดีตกุนซือของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะเตรียมจะโดนปลดและหลังจากจบฤดูกาลก่อนแม้ว่าเขาจะได้แชมป์ เอฟ เอ คัพก็ตามนะเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยก็มองเห็นว่าเฮ้ยไม่ work เว้ยวิธีการเล่นนู่นนั่นมันเหมือนฟลุกอะได้แชมป์มาพูดตรงๆอะเนาะเพียงแต่ว่าโอเคมันเป็นความสำเร็จที่มันจับต้องได้ก็จริงทำให้แดนแอชเวิร์ธที่เข้ามารับงานวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยก็แจ้งไปยังเซอร์จิมแรดคลิฟว่าเฮ้ยให้เทนฮากอยู่ต่อและถ้าจำมันได้ทำการขยายสัญญาเทนฮากจำได้ใช่ไหมก็คือสัญญาเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่ามี option อยู่หนึ่งปีบวกหนึ่งก็บวกออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองสุดท้ายกลายไปกลายมาปลดเทนฮากและดึงรูเบนอโมริมเข้ามาทำงานโดยเปลี่ยนการเล่นจากหลังสี่เป็นหลังสามทำให้แอชเวิร์ธเองเนี่ยก็อาจจะรู้สึกอึดอัดหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจหรือทำให้เซอร์จิมแรดคลิฟรู้สึกว่ากูเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นไปต้นฤดูกาลก็มี pre-season ทีมก็คงไม่มาตกอยู่ในที่นั่งลำบากแบบนี้ก็เป็นได้ตอนนี้ยังหลายกระแสอยู่นะแต่เชื่อว่ามีปัญหากันแน่นอนไม่งั้นอยู่กันห้าเดือนเนี่ยโอ้โหคบกับแฟนบางคนยังคบนานกว่านี้นี่เป็นการทำงานระดับโลกเลยนะห้าเดือนแยกย้ายกันแล้วว่าเดี๋ยวจะดำตามให้ก็แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรลับลมคมในยังไงนะจ๊ะแต่ล่าสุดออกไปเรียบร้อยสำหรับแดนแอชเวิร์ธกับแมนยูไนเต็ดนะทีนี้ไปดูกันที่ เดอะรูริมกันบ้างกันรูเบนอโมริมนะจ๊ะเทรนเนอร์ที่ตกที่นั่งลำบากอยู่ในตอนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็ยกมือเลยโอ้โหยืดอกพกถุงเลยบอกว่ารับผิดชอบเต็มๆเลยนะกับการป้องกันลูกตั้งเตะที่ไม่ดีพอนะทีมเสียประตูสุดท้ายกลับมาสู่เกมไม่ได้ก็แพ้คาบ้านให้กับฟอเรสต์ไปสองต่อสามแถมยังปกป้ององเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าด้วยว่าช่วยทีมมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนั่นเองแม้ว่าจะพลาดง่ายๆจากการที่รับลูกยิงของมอร์แกนจันกุ๊กไว้ไม่ได้นั่นเองนะจ๊ะโดยเดอะรูริมให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเมื่อวันก่อนแบบนี้นะเขาบอกแบบนี้ว่าจริงๆมันคือความผิดพลาดของลูนี่แหละจริงๆแล้วลูต้องเป็นคนรับผิดชอบเพราะอะไรรู้ไหมอ่ะเราเนี่ยทำงานหนักมากเลยนะหลังจากเกมอาร์เซนอลนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราโดนปัญหาตั้งแต่จังหวะแรกเลยลูกเตะมุมนั่นละแล้วก็เรียกพลังงานให้กับทีมกลับมาไม่ได้สุดท้ายเรากลับมาตีเสมอได้หนึ่งหนึ่งครึ่งหลังเปิดมาโดนเหมือนเดิมอีกแล้วมันก็ยากแล้วนะที่จะสื่อสารกับลูกทีมว่าให้เขานิ่งน้อยในจังหวะแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้ทำงานหนักต่อไปเราจะยิงประตูได้เองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราเนี่ยเล่นด้วยหัวใจเล่นด้วยใจสู้ก็จริงแต่คุณภาพมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่เออก็เอาเป็นว่าการเสียบอลเนี่ยนะเปลี่ยนจากรุกเป็นรับเนี่ยเราก็เสียประตูแบบนี้เรามีปัญหาแบบนี้อยู่แล้วส่วนเดอะซ่งติงเนี่ยนะน้องโอเนี่ยช่วยเราหลายต่อหลายครั้งแล้วตอนเกมอิปสวิชเขาก็เหนียวเหลือเกินเราก็พึ่งเขาอยู่แต่ก็นั่นแหละเราแพ้อีกแล้วในฐานะทีมเนี่ยต้องเดินหน้าต่อไปพัฒนาต่อไปนั่นแหละกับอืมถ้าให้มองเนี่ยรู้ว่าตอนเนี้ยรู้เนี่ยนะเริ่มต้นอ่าช่วงเนี้ยยังไม่เท่าตอนที่รู้เริ่มต้นกับลิสบอนนะตอนนั้นน่ะแย่กว่านี้เยอะเลยถึงแมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่ได้รับความสนใจมากเลยล่ะแต่รู้เองก็รู้สึกมันเกิดขึ้นกับหลายทีมนะสถานการณ์แบบนี้เป็นแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วเราเข้ามาทำงานเรารู้ว่าการทำงานตรงนี้มันยาวนานแน่นอนละก็ต้องปรับตัวใช้เวลาอยู่เพียงแต่ว่าต้องทำงานหนักแบบเดิมพัฒนาต่อไปนั่นละแล้วเราก็จะพลิกสถานการณ์มาได้นะตามนี้เด้ออ่ะนั่นคือเดอะรูริมนะจ๊ะรูเบนอาโมริมให้สัมภาษณ์หลังจากห้านัดที่เขาคุมทีมตอนนี้ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมและเป็นการแพ้สองนัดติดด้วยให้กับอาร์เซนอลและก็ฟอเรสต์นั่นเองนะจ๊ะทีนี้ไปดูคนที่ผิดพลาดอย่างที่บอกไปเดอะซ่งติงองเดรโอนาน่านะจ๊ะโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากหนึ่งคนที่ออกมาฟาดใส่โอนาน่าคือเจมี่เรดแนปอดีตตำนานกัปตันทีมสุดหล่อของสเปอร์แล้วก็พิพรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะโดยเรดแนปไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง Sky Sport หลังจบเกมนะที่ฟอเรสต์บุกชนะยูไนเต็ดได้ สามสอง เนี่ยเขาบอกว่าความผิดพลาดแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเลยแล้วก็ส่งผลให้ยูไนเต็ดแพ้เลยนั่นเองนะจ๊ะเรดแนปบอกแบบนี้นะเขาบอกว่าเออเรดว่าเราไม่ต้องไปปกป้องเขาหรอกจังหวะเนี่ยนะเขาเสีย balance ของตัวเองไปแล้วทิ้งน้ำหนักไปที่เท้าของตัวเองเอาว่าเลสไม่เคยเล่นโกมาก่อนก็จริงอะแต่นี่คือการเล่นจังหวะของผู้รักษาประตูที่มันโคตรจะแย่เลยประตูนี่มันเปลี่ยนแปลงเกมไปเลยมันทำให้ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบนั่นแหละสุดท้ายถึงแพ้เลยอ่าก็ถือว่าฟาดกันแบบตรงๆแบบนี้ซึ่งเจ๊ดำก็เห็นด้วยคือไอ้วันที่เหนียวมันก็เหนียวอันนี้ก็ต้องยอมรับก็ต้องชมเขาแต่ไอ้ลูกแบบนี้มันเป็นจุดที่เจ๊ดำเคยพูดมาตลอดว่าคุณไม่ต้องเซฟลูกเหนียวก็ได้แต่ลูกพื้นฐานลูก basic แบบนี้คุณก็จะต้องทำให้ทีมมันไม่เสียเปรียบแต่สุดท้ายแล้วมันไม่เกิดขึ้นพลาดง่ายๆก็เรียบร้อยโรงเรียนเจ้าป่าไปนะจ๊ะทีนี้จอมรนเฮ เจมี่เรดแนปนะจ๊ะสุดหล่ออดีตตำนานของลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์เนี่ยก็ยังพูดถึงจังหวะเสียประตูลูกแรกของยูไนเต็ดนะที่นิโคลาเมเลนโควิชเนี่ยกระโดดใส่ลิซานโดเดอะบุชเชอร์จิวแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง มาร์ติเนสแบบสูงกว่ามันเห็นเห็นเลยแล้วก็หม่งประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีแรกให้ฟอเรสต์บุกชนะยูไนเต็ดได้ สามสอง เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเด็กน้อยเลยสำหรับลิช่านะโดนผู้ใหญ่ตัวใหญ่ๆแกล้งหรือว่าโดนบูลลี่โดนโดนแกล้งอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะจ๊ะโดยเรดแนปบอกแบบนี้นะบอกว่าโอ้ลิช่าจะเป็นต้องแข็งแกร่งกว่านี้นะโอ้วันนี้เหมือนเขาเป็นเด็กตัวเล็กๆที่โรงเรียนแล้วโดนพวกเด็กตัวใหญ่บูลลี่อยู่นะพยายามจะบล็อกพยายามจะดึงจะเหนี่ยวรั้งแล้วแต่มิเลนโควิชแม่งโขกเต็มหัวเลยนะเพราะนั้นนี่คือลูกโหม่งที่ดีแหละก็ต้องตามนั้นไปนะก็ต้องพยายามกลับมาสู่เกมให้ได้นะสำหรับลิซันโดช่วงหลังเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่านั่นคือเจมี่เรดแนปว่าไว้แบบนี้ที่เจ๊ดำก็เห็นด้วยนะช่วงหลังลิซันโดมาร์ติเนสดู drop drop ลงไปในมุมเจ๊ดำนะไอการออกบอลโอเคอาจจะดูดีกว่าเซนเตอร์แบ็กคนอื่นแต่เล่นเกมรับพักหลังออกวืดวาดโฉงชางแล้วก็ประกบตัวได้ไม่ค่อยดีอันนี้ต้องยอมรับนะจ๊ะทีนี้เอาอีกแล้วคนติดโซเชียลคนหนึ่งนะสำหรับอเลฮันโดนิวคริสเตียโนโรนัลโดกานาชายกานาโชนะครับปีทีมชาติอาร์เจนตินานะล่าสุดโดนแคปไว้ได้นะหน้าจอเนี่ยบอกว่าไปกดไลค์ทวิตหนึ่งนะที่เป็นรูปจังหวะการเสียประตูแรกของยูไนเต็ดนะที่มิเลนโควิชกระโดดโถมใส่ลิซานโดมาร์ติเนสแล้วก็หม่งประตูเข้าไปเนี่ยนะทำให้มีหลายคนเนี่ยเอาแคปหน้าจอตรงนั้นนะแล้วก็มาโพสต์ว่าการ์นาโชไปกดไลค์ซะอย่างนั้นนะซึ่งจังหวะนี้เนี่ยนะมี account ที่ชื่อว่า at the European Lad เนี่ยนะแคปหน้าจอแจ้งเตือนว่าอเลฮันโดการ์นาโชไปกดไลค์รูปจังหวะประตูแรกที่ลิซานโดเสียตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เห็นการ์นาโชเนี่ยไปกดไลค์มาแล้วทวีตที่ Cr7 วิพากษ์วิจารณ์เอริกเทนฮากเสียหายนะไม่พอการ์นาโชยังเคยไปกดไลค์จังหวะที่ยูไนเต็ดเนี่ยเสียประตูหรือแม้แต่จังหวะที่มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์เอริกเทนฮากก่อนหน้านี้ด้วยนั่นเองก็ทำให้ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วไอการเล่นโซเชียลของเขาเนี่ยนะจะเป็นปัญหาอีกหรือเปล่านะจ๊ะในยุคของรูเบนอโมริมนะซึ่งช่วงหลังนะฟอร์มมึงก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วอยากจะเป็นให้ได้กูจะต้องเป็นคริสเตียโนโรนัลโดให้ได้เพราะนั้นดูแล้วโอกาสที่จะโดนลงโทษต้องรอลุ้นกันว่าสโมสรจะออก action อะไรกับเรื่องนี้หรือเปล่านะจ๊ะหรือแม้แต่รุ่นพี่ในทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างลิซานโดมาร์ติเนสเนี่ยจะโอเคไหมกับการไปกดไลค์จังหวะที่เขาเสียท่าแบบนี้สำหรับการ์นาโชการ์นาชายนะจ๊ะไปต่อกันที่อาจารย์กุ๊กหน่อยแล้วกันนะจ๊ะมอร์แกนกุ๊กไว้เฮ้มอร์แกนกิฟส์ไว้นั่นเองนะจ๊ะ playmaker ของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะเจ้าตัวเนี่ยนะบอกเลยว่าโอ้โหยิงลูกนั้นไปไม่ได้คิดว่ามันจะเข้าเลยเสือกเข้าไปเฉยเลยนะเพราะคิดว่าองเดรโซติงโอนาน่าประตูยูไนเต็ดน่าจะเซฟได้สบายๆนะโดยอาจารย์กุ๊กบอกแบบนี้บอกว่าอืมบอกตรงนะแบบซีเลงมานะไม่คิดเลยว่าจะได้ประตูอะนะไปอย่าไป discredit โอนาน่าอะไรเขาเลยก็เป็นโกที่เก่งอะแต่ว่าตอนยิงประตูเนี้ยดูแล้วเขาน่าจะรับได้แต่ดันรับไม่ได้ใช่อย่างนั้นนะนะก็กลายว่าเราก็ได้ประตูไป พูดเหมือนพูดเหมือนไม่มีอะไรนะแต่แบบหน้าหมั่นไส้เหมือนกันนะสำหรับอาจารย์กุ๊กนะจ๊ะมอร์แกนกิฟส์ไว้นะซึ่งเจ๊ดำก็เห็นด้วยมันยิงโอเคถามว่ามันแรงขนาดไหมมันไม่ถามว่ามันไซส์ขนาดไหมก็ไม่แต่ความผิดพลาดมันอยู่ที่โอนาน่าเหมือนที่บอกไปนั่นแหละนะมาต่อกันที่ไอ้ไม้นะจ๊ะอย่างคริสวูดนะศูนย์หน้าทีมชาตินิวซีแลนด์วัยสามสิบสามขวบนะก็สร้างสถิติเป็นผู้เล่นนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มากที่สุดของประวัติศาสตร์สโมสรไปเรียบร้อยนะจ๊ะโดยเจ้าตัวเนี่ยนะยิงรวมทั้งหมดตอนนี้นะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ประตูเข้าไปเรียบร้อยนะจ๊ะฉลองวันเกิด สามสิบสาม ขวบด้วยก่อนหน้านี้เนี่ยนะเจ้าป่าในยุค เก้าสิบ เนี่ยเจ้าของสถิติเดิมคือแบรนด์รอยอดีตปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยิงไว้ ยี่สิบสี่ ลูกนะจ๊ะแต่ตอนนี้คริสวูดยิงแซงเรียบร้อยนะกับการลงสนาม ห้าสิบสาม นัดยิงไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากย้ายมาจากนิวคาสเซิลเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะจ๊ะฤดูกาลนี้ สิบห้า นัดแรกยิงไป สิบ ลูกแล้วนะหลังอันดับ สาม ดาราซันโวของพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะเป็นรองแค่เออร์ลิงเบราท์ฮาลานด์แล้วก็โมซาลาห์ยักหน้ายักเอวนั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้คริสวูดเองอยู่กับเบอร์ลี่เนี่ยเจ้าตัวก็ครองสถิติยิงประตูให้กับสโมสรเบอร์ลี่มากสุดในพรีเมียร์ลีกมาแล้วนั่นเองกับการลงเล่น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นัดยิงไป สี่สิบเก้า ประตูเท่ากับตอนนี้ครอง สอง สถิติจาก สอง สโมสรเรียบร้อยอ้าวยินดีด้วยกับไอ้ไม้คริสวูดนะจ๊ะไปดูข่าวอีกข่าวหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นข่าวดีของพวกพี่พรีพี่มุมมามาหามนั่นตัวพ้นแชมป์ฤดูกาลที่ผมรู้ยันสี่แชมป์ฤดูกาลรู้แชมป์เก่งนี่กันไม่ลงสู่สบายมันประจับผู้สบายสบายหรือพรีเมียร์ลีกไม่น่าบ้าจะเป็นลีกกระเป๋าก็ไม่เป็นแชมป์สี่แชมป์ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะถึงล่าสุดนะเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษเขารายงานอันนี้ฟังหูไว้ สามสี่ หูได้เลยนะจะดำบอกแบบนี้นะเขาบอกว่ารายงานล่าสุดจากเดอะมิเรอร์เนี่ยโมซาร่าเนี่ยนะตัดสินใจอยู่ยักหน้ายักเอวที่แอนฟิลด์ต่อไปกับสัญญาเพิ่มอีก สอง ปีเรียบร้อยนะจ๊ะหลังจากเจรจามาหลายต่อหลายเดือนนะโดยรามี่อับบาสเนี่ยนะก็แจ้งไปที่บอร์ดบริหารของอ่าลิเวอร์พูลว่าต้องการสัญญา สาม ปี แต่บอร์ดลิเวอร์พูลบอกเอางี้ต่อหนึ่งบวกหนึ่งปีได้ไหมล่ะสุดท้ายกลายเป็นว่าคุยไปคุยมาคุยไปคุยมาก็ไปจบกันที่ สอง ปีนั่นเองและจะทำให้แนวรุกทีมชาติอียิปต์วัย สามสิบสอง ปีเนี่ยจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปและจะรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ สี่แสน ปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดต่อสัปดาห์ประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้ว เอฟ เอส จี กับรามี่อับบาสและโมซาร่าเนี่ยจะตกลงกันได้จริงๆตามที่เดอะมิเรอร์รายงานหรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเป็นข่าวดีของลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นข่าวร้ายของทีมอื่นอีก สิบเก้า ทีมในพรีเมียร์ลีกนะที่อีดี้บังโมจะอยู่ยักหน้ายักเอวต่ออีก สอง ปีนะจ๊ะนายจ๋าอ่ะไปต่อกันที่เป๊ปเดอะโรคจิตกวาร์ดิโอล่านะจ๊ะกุนซือดวงตกของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะล่าสุดก็บุกไปเสมอกับคริสตัลพาเลซสองต่อสองเนี่ยนะโอ้โหกลายเป็นว่าตอนนี้ชนะใครแต่ละทีเนี่ยมันยากเย็นเหลือเกินนะจ๊ะเป๊ปยอมรับบอกว่าโอ้โหตอนนี้เขาภูมิใจในตัวลูกทีมมากเลยที่มีความเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะจ๊ะแล้วก็พร้อมที่จะกลับมาสู่เกมได้อยู่เสมอแม้จะโดนนำถึงสองครั้งแต่ก็ยังบุกเสมอพาเลซได้ สองสอง นะโดยเป๊ปไปสัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้บอกว่าเป๊ปว่าเป๊ปยอมรับหนึ่งแต้มนะมันเป็นความยากของทีมเราอะนะเป๊ปภูมิใจกับลูกทีมมากเลยกับวิธีการที่เราต่อสู้จนกลับมาเสมอได้ทั้งสองครั้งเนี่ยนะเราเล่นโดยห้าทีสุดท้ายเราเหลือสิบคนนะพวกเขาเนี่ยนะผ่านเกมจำนวนมากก็จริงนะเรามีผู้เล่นเจ็บอีกเยอะเลยด้วยเพราะนั้นต้องให้คำชมครั้งใหญ่กับพาเลสแต่ก็ต้องภูมิใจและพอใจในตัวลูกทีมของเป๊ปเช่นเดียวกันนะนะเราทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมนะหลายหลายอย่างในเกมนี้เป็นที่น่าพอใจเพียงแต่ว่าเราเนี่ยนะจะไม่พูดถึงการลุ้นแชมป์แล้วล่ะเมื่อเราแพ้สี่นัดติดและเสมออีกหนึ่งนัดตอนนี้เรามองแค่ว่าจะให้ผู้เล่นหายเจ็บกลับมาได้ยังไงแล้วก็พร้อมกับเกมต่อไปได้ยังไงและเดี๋ยวค่อยว่ากันในเดือนมกราคมอ่ามีทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวรอดูในเดือนมกราคมแปลว่าจะลงตลาดซื้อขายนักเตะค่อนข้างแน่สำหรับแมนซิตี้ของอีเป๊ปนะจ๊ะอ่ะทีนี้ไปดูกันที่เอ็ดดี้ฮาวกุนซือจอมง่วงของสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันหน่อยก็แล้วกันนะล่าสุดบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่ จี Tech Stadium เนี่ยนะและแพ้สองต่อสี่เจ้าตัวก็ยอมรับบอกว่าลมมันแรงจริงนะแถมอากาศก็หนาวมากๆแต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่ทำให้ทีมแพ้ในวันนี้นั่นเองนะจ๊ะโดยที่ฮาวสัมภาษณ์แบบนี้นะบอกว่าอืม จริงๆนะต้องบอกตรงๆนะแบบลมมันแรงมากเลยก็ส่งผลกับผู้เล่นเรา เออนั่นแหละแต่ก็บังเอิญนิดหน่อยมั้งเราก็เล่นเกมรุกได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่สภาพอากาศมันมีผลนะพี่ มันหนาวลมก็แรงด้วยแล้วก็เล่นเกมรุก ลมมันโต้มันต้านอ่ะบอกไม่ถูกกันแต่ว่าเราก็ไม่ได้เฉียบขาดเฉียบคมเท่าไหร่เรามีโอกาสดีๆหลายครั้งแต่เราจบสกอร์ไม่ได้ก็นั่นแหละมันไม่ใช่เงื่อนไขหรอกแต่ก็มันยากเกมนี้มันก็ยากเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราเจอเกมที่มันลมแรงและหนาว เราก็เลยแพ้ ขนาดบอกไม่อ้างนะพูดอยู่ได้ว่าหนาวพูดอยู่ได้ว่าลมแรงก็เล่นสนามเดียวกับเบรนท์ฟอร์ดนั่นแหละอ่ะไปต่อกันที่เดอะโรสลอยอย่างวิลเลียมซาลิบานะจ๊ะเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบสาม ปีทีมชาติฝรั่งเศสของไอ้ปืนใหญ่แฟนเป็นอาร์เซนอลนะจ๊ะล่าสุดฟอร์มดีสุดๆไปเลยแล้วก็ตกเป็นข่าวกับทีมดังในยุโรปอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงอะไรแบบนี้นะแต่แฟนบอลปืนโตเนี่ยนะน่าจะโล่งใจได้เปลาะหนึ่งเพราะซาลิบายืนยันว่าตอนนี้อาร์เซนอลเหมือนบ้านของเขาแล้วอีกหลังหนึ่งนะจ๊ะที่จะนำบอกกันนะไอ้พวกนักเตะที่จะใช้สัมภาษณ์ว่าทีมนี้เหมือนบ้านเขาทีมนั้นเหมือนบ้านเขาอันนี้โอกาสย้ายแอบมีเหมือนกันนะเป็นบทสัมภาษณ์ที่ย้อนแย้งอยู่เหมือนกันนะจ๊ะโดยซาลิบาให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกเลยบอกว่าอืมแน่นอนล่ะนะซารู้สึกว่าที่นี่เหมือนบ้านของซาเลยนะซาสัญญากับสโมสรตั้งแต่ห้าปีที่แล้วและนี่มันเป็นซีซั่นที่สามเองนะก็มีความสุขกับทุกอย่างกับเพื่อนร่วมทีมสตาฟโค้ชผู้จัดการทีมด้วยแฟนๆด้วยนะเพราะนั้นตอนนี้ซารู้สึกว่าอาร์เซนอลคือบ้านของซาแล้วทำไมซาจะไม่อยู่ต่อล่ะ ก็พูดหวานเจี๊ยบแบบนี้สัญญาของซาลิบาจะถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะจ๊ะแล้วก็เป็นตัวหลักของอาร์เซนอลรวมไปถึงเป็นตัวหลักของทีมชาติฝรั่งเศสเรียบร้อยสำหรับเดอะโรสลอยวิลเลียมซาลิบานะทีนี้ไปดูข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีนักก็แล้วกันนะจ๊ะกับการประสบอุบัติเหตุของมิเคลอันโตนิโอนะศูนย์หน้าของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะจ๊ะในวัย สามสิบสี่ ปีในเมื่อวันก่อนเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถชนนะแล้วก็ติดอยู่ในตัวรถแต่สุดท้ายนะก็ได้รับความช่วยเหลือจากบรรดากู้ภัยนักดับเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจพาตัวเขาออกมาแล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลได้เรียบร้อยเลยนะเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะยังไม่รู้สึกตรงรู้สึกตัวเลยแต่ล่าสุดเวสต์แฮมแถลงการผ่านโซเชียลมีเดียของสโมสรเรียบร้อยบอกว่าตอนนี้มิเคลอันโตนิโอเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการกระดูกหักจากด้าน lower limb หรือว่าช่วงล่างของร่างกายเป็นที่เรียบร้อยนะเวสต์แฮมยืนยันว่าอันโตนิโอได้เข้ารับการรักษาและผ่าตัดเพื่อรักษากระดูกหักในอวัยวะช่วงล่างของร่างกายจากอุบัติเหตุเมื่อวานนี้นะโดยจะต้องเฝ้าดูอาการที่โรงพยาบาลต่อไปหลายวันถัดจากนี้อ้าวตามนี้ก็ถือว่าล่าสุดเขาบอกว่าเหมือนจะสื่อสารได้แล้วรู้สึกตัวแล้วแล้วก็ทำงานผ่าตัดไปเรียบร้อยรอติดตามผลจากแถลงการของสโมสรเวสต์แฮมก็แล้วกันเนาะโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยก็เป็นตัวหลักของเวสต์แฮมมาตลอดในระยะหลังแล้วก็กลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะเอ้าหายไวๆกลับมาลงสนามให้กับขุนค้อนได้โดยเร็วก็แล้วกันสำหรับมิเคลอันโตนิโอนะจ๊ะไปดูหนึ่งเรื่องของบาเยิร์นมิวนิกหรือว่าพี่เสือนะจ๊ะล่าสุดตัดสินใจยกเลิกหรือว่า retire เสื้อหมายเลขห้าของสโมสรเรียบร้อยนะเพื่อเป็นเกียรติเป็นศรีให้กับไกเซอร์ฟรานซ์ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์นั่นเองตำนานของสโมสรที่เสียชีวิตลงเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยวัย เจ็ด จ็ดสิบแปด ปีนั่นเองนะจ๊ะโดยเจ้าตัวเนี่ยนะได้รับสมญานามว่าแดไกเซอร์หรือว่าจักรพรรดินั่นเองนะแล้วก็ลงเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกและทีมชาติเยอรมันและเป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะจ๊ะที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ในฐานะผู้เล่นแล้วก็ในฐานะของผู้จัดการทีมด้วยนะถ้าไม่นับมาริโอซากาโลของบราซิลแล้วก็ดิเย่เดชองของฝรั่งเศสก็มีแค่สามคนในโลกที่ทำได้นะจ๊ะโดยล่าสุดเนี่ยนะบาเยิร์นโพสต์บนโซเชียลมีเดียของตัวเองแบบนี้บอกว่าแด่ท่านไกเซอร์ฟรานซ์ของเราตลอดไปเลยเพื่อระลึกถึงฟรานซ์เบคเกนบาวเออร์สโมสรบาเยิร์นมิวนิกจะไม่มีทางมอบเสื้อหมายเลขห้าให้กับผู้ใดอีกอ่าก็ถือว่าจะยกเลิกเสื้อเบอร์นี้เพื่อเป็นเกียรติให้กับเบคเกนบาวเออร์นั่นเองนะจ๊ะโดยเจ้าตัวเนี่ยนะก็ผ่านการคว้าแชมป์ยูโรในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะแชมป์ฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ แล้วก็คว้าแชมป์ลีกสามสมัยแชมป์ยุโรปสามสมัยกับบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะแล้วก็เคยทำหน้าที่เป็นกุนซือให้กับบาเยิร์นด้วยพาทีมคว้าบุนเดสลีกาปี เก้าสี่ นะจ๊ะแล้วก็แชมป์ยูฟ่าคัพปี เก้าหก แล้วก็เป็นประธานสโมสรรวมถึงประธานสโมสรกิตติมศักดิ์ด้วยและเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อต้นปีที่ผ่านมานั่นเองนะอ้าวก็ถือว่ายกเลิกหมายเลขห้าไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งคนล่าสุดที่เคยสวมใส่ก็คือแบงชแมงปาวากองหลังทีมชาติฝรั่งเศสที่ปัจจุบันย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานเรียบร้อยนั่นเองนะไปดูกันที่หนึ่งคนนะจ๊ะที่งงเต็กเลยนะงงไปไก่ตาแตกเลยว่ากูคุยคนเดียวกูโดนใบแดงได้ยังไงนั่นคือฮันซี่ฟลิกนะจ๊ะกุนซือจอมโหดของบาร์เซโลเน่บาร์เซโลนานะจ๊ะงงมากเลยบอกว่าไม่เข้าใจคุยคนเดียวบ่นพึมพำกับตัวเองลำพึงลำพันสุดท้ายผู้ตัดสินในเกมที่บาร์ซ่าเสมอเบติส สองสอง เนี่ยแจกใบแดงให้เขาไล่ออกจากสนามซะงั้นนะจ๊ะโดยเขาบอกว่าเป็นจังหวะที่ฮันซี่ฟลิกเนี่ยช่วงท้ายเกมละยี่สิบนาทีสุดท้ายอ่าอเลฮันโดมูนิสเนี่ยกรรมการในสนามแจกใบแดงให้ฟลิกเพราะว่าโวยเกินเหตุในจังหวะที่เฟรงกี้เดยองสกัดใส่วิตอร์โรเก้แล้วก็เสียจุดโทษนะจ๊ะโดยฟลิกบอกแบบนี้ว่าเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดกับฮันมาก่อนเลยนะฮันก็ไม่คิดว่าสโมสรจะต้องยื่นอุทธรณ์หรอกไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจแต่ฮันไม่เข้าใจไม่ get เลยว่าฮันได้ใบแดงได้ไงวะฮันไม่ได้พูดอะไรใครเลยฮันโวยของฮันเองคนเดียวทีมเสียจุดโทษฮันก็มีปฏิกิริยาโมโหตรงนั้นแล้วก็คุยกับตัวเองมันเกิดอย่างนี้ได้ไงมันเกิดอย่างนี้สุดท้ายเราโดนใบแดงซะงั้นน่ะงงไหมล่ะเออฮันยังงงอยู่เลยเอออย่าว่าแต่แกงงเลยแฟนบาร์ซ่าก็งงมีกรรมการคนเดียวแหละที่แจกใบแดงให้ฮันซี่ฟลิกขึ้นไปนั่งชมเกมบนอัฒจันทร์นั่นเองนะจ๊ะคุยคนเดียวก็โดนใบแดงได้นะทีนี้หนึ่งคนนะจ๊ะในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะเปาโลฟอนเซกานะจ๊ะเทรนเนอร์ของ เอ ซี มิลานเนี่ยนะอาจจะโดนลงโทษแบนห้ามคุมทีมข้างสนามหนึ่งนัดนะหลังจากก่อนหน้านี้ไปวิพากษ์วิจารณ์กรรมการในเกมที่มิลานแพ้อตาลันตาไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะจ๊ะโดยเจ้าตัวเนี่ยนะตำหนิไปที่เฟเดริโกลาเปนยานะกรรมการในเกมดังกล่าวบอกว่าไม่น่าจะแจกประตูแรกเลยเพราะต้องเป็นจังหวะฟาวล์แล้วแล้วก็บ่นต่างๆนานานะรวมไปถึงยังบอกว่าผู้ตัดสินในเกมนี้ไม่เคารพเอซีมิลานสักนิดเลยกลายเป็นว่าไอสัปดาห์ที่เซเรียอาเขารณรงค์ว่าให้อ่าเขาเลยให้ยอมรับคำตัดสินให้เกียรติและเคารพผู้ตัดสินเนี่ยเสือกมีการวิพากษ์วิจารณ์ผู้ตัดสินออกมาจากเปาโลฟอนเซกาล่าสุดรายงานจากคอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่ออิตาเลียนเขารายงานว่าตอนนี้สหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีเนี่ยตัดสินใจสอบสวนถึงกรณีนี้แล้วนะและอาจจะติดโทษแบนหนึ่งนัดเลยสำหรับเปาโลฟอนเซกานะจ๊ะเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะปกติลีกอิตาลีเนี่ยเวลามีการวิพากษ์วิจารณ์มีการทำผิดกฎก็ปรับเงินลงโทษอะไรแบบนั้นแต่นี่จะเป็นคนแรกที่โดนติดโทษแบนหนึ่งนัดนะจ๊ะโดยเขาว่ากันว่าจะเป็นเกมสุดสัปดาห์หน้านะที่จะเจอกับเจนัวในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนั่นเองอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะโดนแบนแต๊แต่หรือเปล่าสำหรับเปาโลฟอนเซกานะจ๊ะไปต่อที่กุนซือขรัวเฒ่าอย่างคลาวดิโอราเนียรีในวัย เจ็ จ็ดสิบสาม ปีนะกลับมาคุมโรม่ารอบที่ สาม ในอาชีพการคุมทีมของเขาเนี่ยนะสามนัดแรกไม่ชนะเลยนะแพ้นาโปลีแพ้อตาลันตาแล้วก็เสมอทอตแนมฮอตสเปอร์ในยูโรปาลีกนะจ๊ะล่าสุดเมื่อวันเสาร์เนี่ยนะเอาชนะเลเช่แล้ว สี่หนึ่ง เป็นการชนะนัดแรกในการคุมทีมรอบ สาม ของเขานะเจ้าตัวก็พอใจมากที่โรม่ากลับสู่เส้นทางของชัยชนะได้นะโดยลุงราบอกแบบนี้บอกว่าลุงว่าเราโชว์ฟอร์มได้ดีนะผู้เล่นหลายคนต้องการความมั่นใจและผลการแข่งขันมันก็ได้มาด้วยเพราะนั้นลุงมีความสุขก็ยินดีกับลูกทีมและแฟนบอลด้วยก่อนหน้านี้เรามีความยากลำบากอยู่พอสมควรก็เราพยายามจะสร้างรากฐานของโรม่าต้องทำมากกว่าเดิมเราทำเป็นขั้นเป็นตอนอยู่ตอนนี้เส้นทางอีกยาวไกลเราเพิ่งชนะนัดแรกยังไม่ได้สำเร็จอะไรหรอกแต่ลุงว่าเราอยู่บนเส้นทางที่ดีอ้าวตามนี้นั่นคือคลาวดิโอ ราเนียรี่ในวัยเจ็ดสิบสามปีนะก็ยังคุมโรม่ากลับมาชนะได้นะจ๊ะหลังจากก่อนหน้านี้สามเกมไม่ชนะใครเลยนะปิดท้ายที่เรื่องราวของแพทริกกุตตัฟสันนะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาติไทยชุดลุย เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบสี่นะเมื่อวานนี้ก็ทำประตูได้ด้วยในเกมที่ถล่มติมอร์เลสเตไป สิบศูนย์เนี่ยนะในวัย ยี่สิบสาม ปีก็กลับจากการยืมตัวที่นาราคลับจาก เจ สาม นะจ๊ะหรือว่า J League อ่าลีกที่ สาม ของประเทศญี่ปุ่นเขาเนี่ยนะกลับมาร่วมทัพ บี จี ปทุมยูไนเต็ดแต่ บี จี ก็ประกาศปล่อยตัวกุตตัฟสันย้ายไปอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดแบบยืมตัวในช่วงเลกที่ สอง ของไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนนั้นเนี่ยเจ้าตัวไปเล่นกับนาราคลับใน เจ ทรี เนี่ยนะ ยี่สิบเจ็ด นัดยิงไป สอง ประตูนะจ๊ะแล้วก็เตรียมเป็นสมาชิกใหม่ของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดในเลกสองของไทยลีกนะจ๊ะเพราะว่า บี จี เนี่ยไม่ต้องการใช้งานในเลกสองก็ปล่อยให้ไปหาประสบการณ์กับเมืองทองนั่นเองนะและนี่ก็ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์กันแบบสดใสแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันเยอะๆกันแล้วกันนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงานนะแล้วก็ติดตามมันได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะอีกไหหลอดนะเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตาการอวยพรว่ากันมีความสุขมากๆกับการเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยรอยยิ้มกว้างๆกันแล้วกันนะจ๊ะขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของพวกแกทุกคนเลยนะเจอเรื่องอะไรยากๆตั้งแต่ต้นสัปดาห์ลุยมันให้แหลกนะเจ๊ดำมั่นใจพวกแกทำได้ผ่านได้แน่นอนจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องสุขภาพเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักเรื่องครอบครัวขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของพวกแกทุกคนกันแล้วกันนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรนะเย็นนี้หกโมงเย็นรอติดตามชมนะจ๊ะเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยนะพี่เสือพี่เสือไม่ใช่บาเยิร์นมิวนิกนะพี่เสือพิชยะนะจ๊ะผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันรันรันนั่นเองนะจ๊ะที่เจ๊ดำกับน้องนิก เอ็น อาร์ ไปเล่นเนี่ยมาออกรายการเจ๊ดำทอล์กรอชมรอแชร์ด้วยหกโมงเย็นนะจ๊ะแฟนยูไนเต็ดคนนี้บอกเลยสนุกแน่นอนนะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ไปเว้ย